โอเคมาครับรถธรรมดาเลขที่สองศูนย์สองจากพิษณุโลกไปทางกรุงเทพหัวลำโพงครับ AISthom นะครับสี่หนึ่งห้าสี่โอ้โหแดดมา วันนี้ยามเช้านะครับมาตอนเจ็ดโมงครึ่ง โอเค ก็คือไม่ได้ไม่ได้เอาไม่ไม่ได้เอามาถ่ายนะหนึ่งศูนย์เจ็ดวันนี้หนึ่งศูนย์เจ็ดได้มี วันนี้หนึ่งศูนย์เจ็ดนายมีหมายเลขสี่ห้าหนึ่งสี่นะ เจ้าขากลับเป็นรถเร็วหนึ่งสองอ่ะขากลับ นายครับสวัสดีครับ เมื่อคืนหนึ่งเมื่อคืนหนึ่งศูนย์เจ็ดช้านะ
เหรอ
ช้าเก้าสิบ
ช้าเก้าสิบเลยเหรอ
อืม
ด้วยสถานีบางมูลนากที่นี่สถานีบางมูลนากขบวนสารที่เดินสถานีบางมูลนากตรวจสอบดูสัมภาระของท่านช่วยนำติดตัวมาโดยสารขบวนรถที่ถูกต้องด้วยนะคะขบวนสารที่มาชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวรอบขบวนที่สองศูนย์สองเดินส่งผู้โดยสารจากสถานีพิษณุโลกไปทางสถานีกรุงเทพมีตรวจเช็คการโดยสารและผู้จองที่นั่งภายในขบวนรถที่เรียบร้อยด้วยนะคะ ขบวนนี้ว่าจากสถานีบางนาไปแล้วจะส่งผู้โดยสารที่สถานี หอไก่สถานีดงตะกบสถานีตะพาถีเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
แฮ่วันนี้มาเช้าเลย
เช้าดิสายด้วยรถช้า
อืม อร่อยสายเลยเหรอ
ช้าหกทีแล้ว ดีครับสองศูนย์สองโดยสารเรียบร้อยครับ หาพี่แบ็คมั้งป่ะเนี่ย
อะยังเลย
พี่แบ็คไปหาเขาบ้างดีคิดถึงเปล่า
อืม เอาเหรอ
เออวันนี้ขนมขนมเปล่า
เราค่อยๆไปช้าๆนะครับอ่า โอเคท้ายนี้ครับอ่าสองศูนย์สองนะครับ ไม่ว่ารถเร็วหนึ่งหนึ่งนี้นายหัวจะอะไรนะ ทุกคนก็พิมพ์มาบอกนะ